สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ ที่รักประชาธิปไตยเรียกร้องเรียกหาประชาธิปไตยกัน แต่ก็ไม่เคารพความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่น ใครเห็นต่างตัวเองไม่ได้ จะต้องโดนถล่มจะต้องโดนด่า เหมือนกับข่าวที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ครับ สามนิ้วไม่เอาสถาบันด่าเละ ปุ๊กอภัสราหลังอวยพรอแมนดา เป็นประเด็นขึ้นมาแบบไม่ควรจะเป็นเลยนะครับ กรณีที่ปุ๊กอภัสราหงสกุล นางสาวไทยในปี 2507 ได้มีการโพสต์ภาพของนางงามรุ่นหลานอแมนดา Miss Universe Thailand 2020 ที่กำลังไปประกวด Miss Universe ปี 2020 ลงใน Instagram พร้อมข้อความระบุว่าน้องอแมนดาขอพบและตั้งใจจะมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนบินไปประกวด แต่ไม่ได้พบ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ขอให้ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และพระบารมีจะช่วยปกป้องคุ้มครองค่ะ Stay safe นะคะ ขอส่งกำลังใจให้น้องอแมนดาที่ไมอามี่ค่ะ ทั้งนี้ในเวลาต่อมาก็ได้มีชาวเน็ตที่พิมพ์เข้าไปประชดประชัน และต่อว่าเจ้าของตำแหน่งนางงามจักรวาลปี 2508 อย่างหยาบคาย เพราะไม่ชอบคำอวยพรดังกล่าว เนื่องจากมองว่าที่ผ่านมาทางด้านของ Miss Universe Thailand 2020 นั้น ออกมาสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่ไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่อีกฝ่ายกลับยกเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเอง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็ได้มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจกับทางด้านของอดีตนางงามวัย 74 ปี และเป็นนางงามคนแรกของประเทศไทย ที่คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองกันอย่างมากมาย คุณอภัสราหงสกุลชื่อเล่นว่าปุ๊ก เป็นนางสาวไทยในปี 2507 คนที่ 14 ครองมงกุฎนางงามจักรวาลในปีค.ศ. 1965 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 14 และคนที่ 2 ของเอเชีย ต่อจากอากิโกะโคจิมะ นางงามญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนี้เมื่อค.ศ. 1959 สำหรับอภัสราเป็นสาวไทยคนที่ 3 ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย ต่อจากอัมราอัศวนนท์รองนางสาวไทยในปีพ.ศ. 2496 ซึ่งเป็นตัวแทนคนแรกเข้าประกวดนางงามจักรวาลในปีค.ศ. 1956 ตามด้วยสดใสวานิชวัฒนาในปีค.ศ.
1959 ในครั้งนั้นบริษัทน้ำมันเชลเป็นเจ้าภาพ ถือเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของราชอาณาจักรไทย อภัสราหงสกุลมีส่วนสูง 165 เซนติเมตร สัดส่วน 35 23 35 นิ้ว เกิดที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่2ในจำนวน 6 คนของนาวาอากาศเอกพิเศษเพิ่มหงสกุล และเกยูนหงสกุล และเป็นพี่สาวของปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ในปีที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลนั้น การประกวดจัดขึ้นที่หาดไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา โดยรองนางงามจักรวาลคนที่ 1 คือนางงามจากฟินแลนด์ ที่ 2 นางงามจากสหรัฐอเมริกา ที่ 3 นางงามจากสวีเดน และที่ 4 นางงามจากเนเธอร์แลนด์ ทั้งนี้ก่อนการประกวด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้พระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับแบบทรงผมสำหรับการประกวดให้กับอภัสราด้วย อภัสราจบมัธยมจากปีนัง ซึ่งสมัยนั้นถือว่าดี สมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร โอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณกิติยากร กับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉมกิติยากร ชยางกูล มีบุตรชายคือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร และสมรสอีกครั้งกับสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์มีบุตรคือนายภัสรกรจิราธิวัฒน์ปัจจุบันเปิดสปาในชื่ออาราบิวตี้สลิมมิ่งสปาและทำธุรกิจส่วนตัวขายนาฬิกาและเครื่องสำอาง ก็เป็นธรรมดาครับ พวกสามกีบ ถ้าใครไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่เว้น แม้แต่นางงามจักรวาล ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องการเมือง ก็โดนถล่มเช่นเดียวกันครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ